นะครับเป็นบรรยากาศของ วันที่ 7 นะครับ เวลา 8:45 นาทีครับตอนนี้ ของจาก wianghaeng นะครับ ก็ลำเลียงมาถึงแล้วนะครับนี่กำลังขนลงนะครับ อันนี้มีทางตำรวจด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้การนะครับ นี่ทาง ทหารของเราครับ ทางอสเรานะครับช่วยขนของครับนี่ครับเยอะมากเลยครับ นี่พ่อหลวงไอ้นี่พ่อกำนันนะครับ มาแล้วครับพ่อกำนันเต็งยุนพ่อกำนันแก้วนะฮะ
ล้างมาเผื่อรูปเด้อ
ฮะ <laughs> ได้ นี่ครับ บรรยากาศ ส่วนมากจะเป็นน้ำนะฮะน้ำเยอะมากอันนี้เราเป็นแพ็คเป็นชุดแล้วให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ในขนไปจาก wianghaeng นะครับขนมารถทหารก็เสียนะครับ ก็ต้องถ่ายลง รถ กระบะครับ6 คันครับ นี่ฮะข้าวสารนะครับข้าวสารเยอะมากนะครับเนี่ย ข้าวสารหลายกระสอบ ครับบรรยากาศนะครับ เสียงดังหน่อยครับเพราะตัดหญ้านะฮะ ตอนนี้ก็ทางท่านชูชาติ กีฬาแปงนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงมารับมอบ จากตัวแทนของอำเภอ wianghaeng คือท่านนายอำเภอนิเวศ พูลสวัสดิ์นะครับ ก็มีกำนันเต็งยุนและกำนันแก้วและก็ทางทหาร ของเรานะครับ เนี่ย แยก การมอบครับ อันนี้ก็มอบเงินด้วยครับ อำเภอ wianghaeng ตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ยของทุก ชิ้นก็ มอบเงินสด
ครับ
ข้าวสารครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งครับ มอบ เรื่อยๆนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม